ลูก ลูกพ่อ พ่อขอโทษเด้อลูก พ่อขอโทษ ที่พ่อเป็นพ่อที่ดีให้เจ้าบ่ได้ พ่อขอโทษ ที่พ่อบ่เคยให้ความอบอุ่นให้เจ้าเลย ให้อภัยพ่อเด้อลูก
บ่เป็นหยังดอกจ้ะพ่อ พ่อจ๋า แววตาขอถามพ่อเทื่อสุดท้ายได้บ่จ้า
ถามอีหยังล่ะลูกหลา
ตั้งแต่แววตาเกิดมา พ่อเคยฮักแววตากับแม่บัวผันบ่จ้า
บ่มีพ่อคนใด บ่มีแม่คนใดบ่ฮักลูกเจ้าของดอก แววตา สัญญากับพ่อเด้อบ่ลูก
จ้ะพ่อ
สัญญากับพ่อ ว่าต่อจากนี้ไป ลูกต้องดูแลแม่ของเจ้า ดูแลครอบครัว เป็นเสาหลักของครอบ
บัวผัน โอ้ย
โอ้ย หัวมา ไป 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 ไปมา
โอ้ เหนือหัว
องค์เหนือหัวเสด็จหลบ
เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเพคะ
หยุดเดี๋ยวนี้บัวผัน
เสด็จพ่อ
หลวงคำมีนี่ก็คือกัน มณีแก้ว บัวผัน พวกเจ้าทั้งสองคนนี่ ยังบ่ทันได้รู้ตัวติว่า พวกเจ้านี่ตกเป็นเชลยอารมณ์ของหลวงคำมีไปตั้งนานแล้ว คนผู้นี้เป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง ที่สำคัญ ตอนนี้หลวงคำมีวางแผนกับสหายของมัน เพื่อลอบปลงพระชนม์เรากับพระมเหสี มันเป็นความจริงหรือไม่
พระองค์พะยะค่ะ พระองค์เอาหยังมาเว้า หม่อมฉันไม่ได้เฮ็ดนะพะยะค่ะ
พี่หลวง
หลวงคำมี เหลือแฮงที่เราไว้ใจ เหลือแฮงที่เราฮักแพง ยกลูกสาวที่เฮาฮักปานแตงแพงปานตา ให้เป็นเมียของเจ้า เจ้ายังกล้าคิดกบฏกับบ้านกับเมืองกับเราขนาดนี้ ทหาร จับตัวอำมาตย์เขต สหายสมรู้ร่วมคิดของมันนี่
เสด็จพ่อ
ออกมาเดี๋ยวนี้
ฮะ อำมาตย์เขต
จับตัวหลวงคำมีไว้
เจ้า เดี๋ยว
เรื่องทั้งหมดเป็นความจริงติเพคะเสด็จพ่อ
มณีแก้ว
พระสหาย
ผู้ชายคนนี้บ่แม่นคนดีสำหรับลูก เหลือแฮงที่พ่อไว้ใจ ยกมณีแก้วให้เป็นเมียของเขา และที่สำคัญ บัวผันกับเด็กน้อยคนนี้ คือลูกของหลวงคำมี ที่ได้นำกันอยู่บ้านนอก
พระองค์พะยะค่ะ หม่อมฉันขอยอมรับโทษท่านทุกสิ่งทุกอย่าง หลวงคมีคนนี้ เป็นคนคิดกบฏต่อบ้านต่อเมือง หม่อมฉันไม่เป็นคนบดี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่หม่อมฉันเห็น หม่อมฉันมีเหตุผลของหม่อมฉันนะพะยะค่ะ
เหตุผลยังกันฮะ
เหตุผล อยากให้ครอบครัว อยู่สุขสำบาย อยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นก็เข้าพะยะค่ะ
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันเคยบอกหลายเที่ยแล้วมันว่าเพคะเสด็จพี่ อย่าเอาขี้ขามาใส่ มาขึ้นคล้องบ้านคล้องเมืองเพคะเสด็จพี่
มันบ่เป็นเหตุผลดอกหลวงคมี ทุกมื้อนี่ที่เจ้าเป็นราชบุตรเขยนี่ ชีวิตของเจ้าก็มีความสุขดีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เจ้านี่มันมักใหญ่ไฟสูงเกินไปโทษฐานของเจ้า ประหารชีวิตพอนั้น
ย่าพอเพคะหลวงขมิ้นเป็นราชบุตรเขยจะประหารชีวิตจุบอกเพคะย่าพอ
ประหารชีวิต
บ่ว่าสิเป็นราชบุตรเขย หรือสามัญชนคนทั่วไป กบฏต่อบ้านต่อเมืองโทษสถานเดียวตัดคอเท่านั้น
สงสารองค์หญิงมานี่แก้วจังเลยยิง
องค์ในหัวเพคะ แววตาขอละเพคะอย่าประหารชีวิตพ่อของแววตาเลยนะเพคะ
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉัน สงสารเด็กหน่อยคนนี้เสียเหลือเกินเพคะเสด็จพี่
น่าสงสาร น่าสงสารเหลือเกินลาเอ้ย ตั้งแต่เกิดมา เจ้าเคยได้รับความรักจากผู้ชายคนนี้ใส่คำว่าพอ เขาเคย ให้ความหักต่อเจ้าบ่ฮะ ไป แล้วจะให้เจ้า โอกาสสุดท้ายในการลำลาพอเจ้า ไป
เพคะ
แววตาลูกแม่ ไปหาพ่อของเจ้าเร็ว
พ่อจ๋า
ลูกพ่อ พ่อขอโทษด้วยลูก พ่อขอโทษ ที่พ่อเป็นพ่อที่ดีให้เจ้าบ่ได้ พ่อขอโทษ ที่พ่อบ่เคยให้ความอบอุ่นให้เจ้าเลย ให้อภัยพ่อนะลูก
บ่เป็นหยังดอกจ้ะพ่อ พ่อจ๋า แววตาขอถามพ่อเธอสุดท้ายได้บ่จ้า
ถามอีหยังละลูกหลาฮะ
ตั้งแต่แววตาเกิดมาพ่อเคยฮักแววตากับแม่บัวผันบ่จ้า
บ่มีพ่อคนใด บ่มีแม่คนใดบ่ฮักลูกเจ้าของดอก แววตา สัญญากับพ่อเดี๋ยวพ่อลูก
จ้ะพ่อ
สัญญากับพ่อ ว่าต่อจากนี้ไป ลูกต้องดูแลแม่ของเจ้า ดูแลครอบครัว เป็นเสาหลักของครอบครัวของเขานะลูก
พ่อจ๋าบ่ต้องห่วงเด้อจ้า แววตาสิเบิ่งแยงอีแม่กับยายเอง
ไปลูกหลาน กลับไปหาแม่ของเจ้าซะ
แววตาลูกแม่
น่าสมเพชเวทนาเหลือเกิน ครั้งสุดท้ายคนบาปบ่มีโอกาสแม้จะกอดลูกเจ้าของ จักรพรรดิผู้หญิงคนนี้หลอกลวงลูกมาตลอด แล้วลูกยังสิหักผู้หญิงคนนี้ต่อไปเถอะฮะ
องค์ชาย
จักรพรรดิอย่าใจอ่อนนะลูกหลา
องค์ชายเพคะ หม่อมฉัน
ตั้งแต่อยู่น้ำกันมา พี่ฮักบัวผันมาตลอด แต่ที่ผ่านมา บัวผันบ่เคยมีความหัก บ่เคยมีความจริงใจกับพี่เลย
มันต้องแม่นจังสันนะเพคะองค์ชาย
พี่บ่คิดบ่ฝันเลยว่า บัวผันสิเป็นคนแบบนี้
หมอผันขอโทษ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ
หมอผันขอโอกาสได้บ่องค์ชาย
ลูกสิตัดใจจากบัวผัน ลูกบ่ต้องการผู้หญิงคนนี้อีกต่อไปแล้วพะยะค่ะ
องค์ชาย
สุดท้ายกับบ่มีผู้ใดเอาเห็นบ่
นี่ล่ะ คือผลลัพธ์ของการหลอกลวงของเจ้า เอาล่ะนับแต่เมื่อนี้เป็นต้นไป เจ้ากับลูกของเจ้านี่แต่งสิ่งแต่งของออกไปอยู่บ้านนอกกับคุณเฒ่าบัวศรีอย่าเสนอหน้าเข้ามาให้มันในเวียงในบ้างให้เราเห็นหน้าอีกไป
ลุกขึ้นไปแต่งเอาสิ่งเอาของพาลูกพาเต่าเธอกลับไปอยู่บ้านนอกพุ่นไป
สวนหลวงคำมีคนยักมักใหญ่ไฟสูง ทหารจับตัวไปยังราชประหารเดี๋ยวนี้
พอลาก่อนเด้อแววตา
เสด็จพ่อไหมคะ อย่าเฝ้าไหมคะเสด็จพ่อ
จักรพรรดิ มา
ได้โปรดแต่ไหมคะเสด็จพ่อ ได้โปรดไปชีวิตผัวของมานิแก้ว ไปเถอะไหมคะเสด็จพ่อ
มณีแก้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากพ่อคนเดียว ที่เอาชีวิตลูกทั้งชีวิต ยกให้ผู้ชายสัวๆคนนี้ ถึงบ่เห็นคนค่าของลูกแม้แต่นิดเดียวเลย เมื่อนี้ แม้นลูกเสียหักผู้ชายคนนี้ขนาดไหน พ่อก็คงสิยอมให้ลูกใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนี้ต่อไปบ่ได้ คนที่บ่เคยหักลูกก็ซะเลย
พี่หลวง พี่หลวงบ่เคยหักมานิแก้วเลยแม่นบ่ แต่มณีแก้วอยากบอกพี่หลวงว่า ตลอดเวลาที่เฮาอยู่นำกัน บ่มีมือใด ที่มณีแก้วมาหักพี่หลวงได้พี่หลวง
องค์หญิง องค์หญิงอย่าเอามืออันใสสะอาดขององค์หญิง มาแตะต้อง จันท่าดีสกปรกคือหม่อมฉันเลยพะยะค่ะ หม่อมฉันมันเลว เกินที่จะบอกว่า เกินที่จะใส่คำว่าหักให้องค์หญิง หม่อมฉันลาก่อนนะพะยะค่ะ
พี่หลวง
ย่าพ่อย่าแม่เพคะ หม่อมฉันไม่เรื่องจะมาสารภาพกับย่าพ่อย่าแม่เพคะ
พี่หลวง
สารภาพยังกันฮะ
หม่อมฉันก็เกือบตกเป็นเมียอามาตย์เขตเช่นเดียวกันเพคะย่าพ่อ
ดีละลาไฟบ่ได้ตกเป็นเมียเขา
ดีที่หม่อมฉันบ่ถลำลึกไปก็นี่เพราะว่าอามาตย์เขตมาป่วนเปลี่ยนป่วนเปลี่ยนเจ้าห้องหม่อมฉันสุมือเพคะย่าแม่
มันได้แก้ว
เสียใจเหลือเกินฮะม่แม่นติ
พ่อขอโทษนะลูก
พี่หลวง
ตัดอกจัดใจ จากผู้ชายคนนี้ คนที่บ่มีความหัก บ่ได้หวังดีต่อพ่อต่อแม่